โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าหัวในผลมังกรนะครับผมนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลที่นั่นแหละครับมีคนขอมาให้ผมเล่นก็เนี่ยเยอะครับผมวันนี้ก็มาลองเล่นดูนะครับ
Okay.
ซึ่งก็เหมือนเดิมครับทุกคนก่อนล่าตัดของแต่งถ้าตัดทุกคนนี่รู้แล้วสายผลนะครับผลมังกร ของแต่งก็การันตีว่าโดฟาเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
Okay.
นะครับก็ประมาณนี้แหละก็ไปเริ่มล่าดูครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็เจอสู้คู่ครับผมแต่กี้คือมันมีคนสู้ในสนามนะก็เลยย้ายมาสนามนี้นะครับ ซึ่งผลนี้เราก็คือเน้นให้ skill C โดนนะผมแล้วก็ combo นะครับ โอ้ระวังกีตาร์เขานิดหน่อยผมแต่กี้ผมโดนยิงมันเหมือนติด buff slow มั้งครับ ติด debuff ติด slow โอ้ ซึ่ง skill C เนี่ยก็ใช้ข้อในใกล้ๆหน่อยนะครับ เจอดาบบิ๊กมัมด้วยผมว่าเคนผมน่าจะหายยับอยู่พอสมควรนะ ซึ่งข้อดีผลนี้ก็คือเราสามารถที่เล่นสแปมหรือเล่นเป็นแบบ combo เท่ๆก็ได้นะผมนะครับผลนี้ สแปมก็ใช้ skill Z ต่อไปเรื่อยๆนะ <laughs> พลาดนิดหน่อย แต่มันน่าใช้กันไม่ได้แล้วผมเดา วะ เราก็ต่อได้นะครับเพราะดอกก็สองพันก็ถือว่าแรงนะครับผม อืม ผมตายแน่เลยอืม พลาดนิดหน่อยครับแต่กี้ ดึงไม่โดนเฉยเลย skill หอกคาตา เวิบเวิบ อืมระยะไกลเล่นเป็นหอกคาตาก็เนี่ยเล่นอันนี้ยากอยู่พอสมควรนะครับ ยับพลาดนิดหน่อย อืม ซึ่งผลนี้นะก็นี่เสียเปรียบอยู่ตอนบนฟ้านะผมว่านี่เสียเปรียบมากเลย วบวบวบ อืม อ๋อฮะ วะแล้วก็เล่นขึ้นฟ้าแบบถูกจังหวะรู้จังหวะอย่างเงี้ย เสียโซฟรี very good เลย อืมโดนเฉย ยิง อ๋อฮะ ว่าเหมือนจะปาด skill Z spam มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการเหมือนกัดเคนผมไปเรื่อยๆนะครับผม แปลงร่างเลย สวย ของ skill สี่พัน ซึ่งถ้าเกิดเราเจอศัตรูเล่นอย่างนี้แล้วก็สามารถเล่นแปลงร่างได้นะครับผม เปิดเคนไม่ทัน สวย โอ้แน่ต้องเล่นจริงจังสักนิดหน่อยนะผมวันนี้ก็น่าจะตึงมือนะครับ เพราะว่า ผมก็แทบไม่ได้จะวอร์มมันก็แทบไม่ได้เล่นเกมนี้อีกแล้ว <laughs> โอเค เอาละ ซึ่งว่าเนี่ยผมก็คือต้องแบบเน้นดวงว่า skill X กีตาร์ผมจะโดนไหมนะครับ ถ้าเกิดโดนก็คือ นั่นแหละ เราก็สามารถทำ damage ต่อได้นี่แรงนะครับ เอ้ยโย่ hitbox โดน nerf ปะเนี่ย fuck เปิดเคนไม่ได้อีกขอบคุณครับ โอ้เคน แตกระเบิดระเบ้อ สวยงามมาก สวยงามมาก สวย โอ้ my god กว่าจะสู้ได้นะครับผม โอเค โอ้ เกือบตายนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในผลที่น่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะผมเมื่อเราเจอแบบ พวกผลประตูนะครับผม แล้วก็เล่นแบบพิวๆทำให้เราแบบมองแทบไม่ทันนะครับ นั่นแหละ มันจะสู้ยากนี่นะครับ คือผลนี้เนี่ยเราต้องรอเล่นแบบจังหวะรอสวนนะผม คือเล่นแบบรอสวนอย่างเดียวครับ ศัตรูว่าวทีนึงปุ๊บ skill C เลยครับผม เพราะว่าจุดเด่นของมันคือ skill C นะครับ อืม เป็น skill หากินเอาไว้ combo นะผม C กับ skill X เนี่ย เล่นอย่างเงี้ยก็ อืม ไม่รอดไป มาครับ เจอประตูซึ่งผมเดาก็คือเนี่ยเล่นแบบจับ skill C ของหมัดนะครับ เอาเลือดสักนิดหน่อยละกัน แล้วผมคือเราต้องเล่นแบบค่อนข้างที่จะมีสตินิดหน่อยมั้งครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ค่อยมีตอนแบบ combo เลือดละ low เงี้ย อาจจะตายได้นะครับ เลือด low ปุ๊บใช้บัตรกูลปั๊บ ฮ่าฮ่า ใช่เน้นจับ skill C จริงด้วย ไอ้วะ bye bye แล้วผมก็วิธีการเล่นนะครับ รอศัตรูพลาดสวนทีเดียวตัวระเบิด อืม มา วบวบ ฮึม ใช้เอ็กกีตาร์บั๊กด้วยอย่างงี้โอเคเคนผมแตก ไม่มีสิ่งใดแย่กว่าเคนผมหมดแล้วครับ ต่อไม่ได้ skill ยังไม่ถึงครึ่ง สวยได้เลือดนะครับ โอ้ my goodness เสียวเลยเลือดเร็วอย่างนี้เสียวเลย โอเคก็ เล่นระวังนิดหน่อยแล้วกัน อืมโดนเหลี่ยม โอ้ นั่นนะผมโดยเฉลี่ยนะครับพวก ขยะสู้เองไม่เป็นนะครับ เออขอหน่อยสักรอบนึงงั้นเล่นหมาอย่างเงี้ย ตะกี้ผมแบบเกือบที่จะพลิกเกมเลยแม่ง เดี๋ยวได้เจอจริง นะครับตอนนี้เราก็เจอคนสูแล้วนะครับผมผลประตู สวย ซึ่งนะครับผมคอมโบผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับมังกรหมัดใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้ผมแต่มันอาจจะมีจังหวะหลบตรง skill C หมัดได้นิดหน่อยนะผมถ้าเกิดแบบเขาสแปม X รัวๆอย่างนี้นะผม
Okay.
เล่นบนอากาศเลยก็ได้นะผมซึ่งบนเนี้ยผมไม่แนะนำเล่นบนอากาศนะผมก็คือ เราแบบล่อเขาให้ลงมาด้านล่างนะครับผม โอ้จับทันเฉยเลยเว้ย เรียบร้อย ผลก็คือ skill ทำมาหากินก็คือ skill X นะผมว่าเป็น skill ที่จับเสร็จปุ๊บติดไฟทำให้เรานั้น combo หมัดต่างๆได้ผมไม่ว่าจะเป็นหมัดซุปนะครับใช้ skill Z ปั่นรัว damage จะได้เต็มๆนะผม มาเลยเพื่อน แต่นะผมต้องพิมพ์ถามนะครับสู้ไม่สู้ โอ้ นั่นแหละผมก็คืออาจจะต้องใช้ความแม่นสักนิดหน่อยนะครับในการเล็งนะผมก็คือไม่งั้นมันก็จะว่าวเหมือนผมได้ไง <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมว่าว skill นั้นกี่รอบนะอืม สวยเด้ ซึ่งต้องเล่นแบบเมาส์เล็งศัตรูแบบจริงๆอะ พลาดได้หนึ่งมันไม่ได้นะ โป้งสวย ปะ อืม เรียบร้อย นะผมคือเราต้องแบบใช้เมาส์แล้วก็ดักๆทักตัวศัตรูสักนิดหน่อยนะผมก็ สู้ได้ชิลแล้วนะครับ อ๋อบล็อกเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้จับกดลงไม่โดนนะครับ <laughs> ฟึบ ถ้าเกิดเล่นบนอากาศเนี่ยผลมังกรก็คือแปลงร่างใช้ skill เลยนะผมมันจะได้แบบเพิ่มโอกาสโดนนะแบบว่า เพราะว่า skill กรงเล็บมันแบบแปลงร่างผมโดนแล้วก็ติดไฟนะครับ อืม อืม อ๋อฮะ พลาดไปนะครับผม สวย โอ้ my god โอเครอจังหวะนะครับผม สวย อืม บนอากาศ บนอากาศเนี่ยมังกรนี่จะเล่นยากนะครับผม วบ พลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก สวย ผมเปิดเผาเร่ง damage ไปเลยกัน เรียบร้อย โอเคกว่าจะสู้เสร็จนะผม เล่นลำบนอากาศตั้งนาน ตรงนั้นนะสู้ไหม โอเค มา let's go สวยงามครับผม วะคือ skill จังหวะเนี่ยมันจะพอดีแบบเป๊ะๆเลยผมเรากดใช้นะครับเรียบร้อย แทบไม่ได้เดินนะผมเจอคอมบูท one shot นะครับ มาน่าจะสู้แล้ว นั่นแหละผมถึงแม้เขาจะท้าดวลผมซูซุย แต่ทุกคนก็รู้ครับผมไม่มีเงินม่วงที่สตัด ป๊อป สวย วอบ ซึ่งสำหรับใครที่ดึง skill X ของ Spiky Trident ไม่ค่อยแม่นผมก็ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นดาบอื่นก็ได้นะผม ดาบอะไรก็ได้ที่มันแบบจับดีๆนะครับ โอ้ อืมดูดิ damage แค่นี้ก็แบบโคตรแรงอ่ะ โอเค ซึ่งผลนี้ก็นี่น่ากลัวตรงมันคอมโบแรงนะครับ เรียบร้อย ดีครับผมหมัดผมจับทันบอดีกับเด็ดๆนะครับผม โอเค ซึ่งผมว่าน่าจะมีมานี้สำหรับการล่าด้วยผลมังกือนะครับคนขอมาผม นะครับ วิธีเล่นก็ค่อนข้างง่ายๆเลยนะผมเอาไปหาเล่นดูได้นะครับ เซตนี้ เซตชิลจะ โอเค เอาละก็ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามไปครับ บ๊ายบาย